แนะนำเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้ผู้ติดตามมากกว่า 20,000 คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนม้วนหรือว่าหมุนนั่นเองนะทุกคนนะหมุนแบบเวลาเราจะพลิกบอลหนีคู่ต่อสู้แบบนี้นะทุกคนนะเราต้องใช้วิธีการหมุนนะไม่ต้องพลิกแบบซ้ายขวานะเราใช้วิธีหมุนแทนนะทุกคนนะมันจะทำให้เราเล่นง่ายยิ่งขึ้นนะทุกคนก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอ200ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็พื้นฐานหลักๆที่ผมจะสอนในวันนี้ก็คือการใช้อนาล็อกหมุนแค่อย่างเดียวนะทุกคนนะมันจะมีวิธีที่ถูกแล้วก็วิธีที่ไม่ถูกนะที่คนส่วนใหญ่อาจจะใช้อยู่นะผมก็จะมาอธิบายในคลิปนี้เลยนะทุกคนนะวิธีที่ถูกแล้วก็ไม่ถูกนั่นเองนะทุกคนก็ไปดูวิธีที่ถูกกันก่อนเลยนะทุกคนนะว่าเราควรทำยังไงถึงจะทำให้การหมุนหรือการม้วนของเรานั้นมันได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยครับวิธีการหมุนนี้ก็ใช้ได้กับทุกตัวนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นตัวมี skill หรือว่าไม่มี skill เป็น bot เป็นอะไรก็สามารถใช้ได้หมดนะมันไม่ได้ใช้ skill อะไรมากมายนะทุกคนนะหลักๆก็น่าจะเป็นพวก balance พวกการครองบอลมากกว่านะก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรมากมายนะดูนี่คือวิธีการที่ถูกต้องนะทุกคนนะก็คือการหมุนแล้วก็แตะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ทุกคนจะได้ยินเสียงมันแตะลูกบอลนะทุกคนแตะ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 แบบนี้นะมันจะเป็นวิธีที่ถูกนะเห็นไหมมันจะแบบสับขาแล้วก็แตะบอลยิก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 แบบนี้นะทุกคนนะนี่คือวิธีที่ถูกต้องนะแบบหมุนเป็นวงกลมแล้วก็หมุนช้าๆไม่ต้องหมุนเร็วนะทุกคนนะให้บอลมันเป็นจังหวะนะทุกคนเป็นแบบแตะแตะตึ๊บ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 แบบนี้นะนี่ก็คือวิธีการทำที่ถูกต้องนะเป็นการหมุนช้าๆแต่ว่าแบบให้มันแตะแบบ1 2 3 4มันจะพร้อมเล่นตลอดเวลานะทุกคนนะถ้าเราแตะแบบนี้นะก็แนะนำให้ทำแบบนี้นะเป็นม้วนเป็นวงกลมแต่ว่าแตะแบบไม่ต้องเร็วมากนะทุกคนนะทุกคนเวลาเราหมุนแล้วเราจะจับจังหวะได้เองนะทุกคนนะดูวิธีการที่เราไม่ถูกกันบ้างดูทุกคนเราจะม้วนแบบนี้นะไม่เป็นวงกลมแล้วก็แบบม้วนเร็วเกินไปนะทุกคนมันจะทำให้เราพลิกแล้วเล่นบอลต่อได้ยากมากยิ่งขึ้นทำให้เราเสียการครองบอลนะเวลาเราจะพลิกเวลาเราจะหมุนนะเวลาเขาจะกระแทกเราแบบนี้เราจะเสียการครองบอลง่ายมากนะถ้าเราทำแบบนี้นะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนวิธีที่ไม่ถูกต้องนะก็แต่ถ้าเรามันถูกแล้วมันก็จะเล่นง่ายแบบนี้นะดูม้วนมาแล้วก็ยิงง่ายๆแบบนี้ได้เลยมันจะทำให้เราเล่นต่อได้ง่ายยิ่งขึ้นนะถ้าเราม้วนถูกวิธีนะผมก็จะมาสอนง่ายๆแค่นี้เลยนะทุกคนดูจะเป็นตัวไหนก็ได้นะทุกคนนะแบบมันจะแตะตึ๊บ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 มันจะแตะเร็วนะมันจะทำให้เราแบบเล่นง่ายยิ่งขึ้นแต่ถ้าทำแบบนี้โอ้โหไม่ได้แน่นอนนะทุกคนทำให้เราเสียการครองบอลแน่นอนถ้าเราหมุนเร็วขนาดนี้นะเวลาเล่นไม่ต้องหมุนเร็วขนาดนี้นะทุกคนให้เราแบบหมุนช้าๆแบบที่ต้นคลิปที่ผมสอนนะถ้าเราหมุนเร็วก็จะได้แบบเมื่อกี้เลยยิงก็ยากนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครที่ยังหมุนไม่ถูกวิธีผมก็จะมาสอนในคลิปนี้เลยนะ คนที่แรงสูงๆเขาชอบใช้นะทุกคนนี่แบบนี้เห็นไหม ดูม้วนม้วนม้วนช้าๆไม่ต้องรีบ แบบนี้มันจะทำให้เราครองบอลได้เหนียวแน่นมากนะทุกคนนะ เข้าแท็กเข้าอะไรยากมากนะ ถ้าเราหมุนเก่งๆนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ